สวัสดีจ้าพี่น้องป่องปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจากกำมาพอกับแอดมินในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนาะจ้ะแอดมินกับสิพาพี่น้องสุภูสุคนมาเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของหนุ่มคูเมืองต่อด้วยแนวทางของคุณหญิงงามใจ แอดหนึ่งและตกท้ายด้วยแนวทางของ เด็กสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการ ทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของหนุ่ม คูเมืองกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทย สามสิบ ธันวาคม ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้สามตัวเม็ดเดียว ศูนย์เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เจ็ดเก้า ต่อด้วยชุด สองตัวเม็ดเดียวเนาะจ้ะ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหนุ่มคูเมืองเพิ่นก็ให้เม็ดเดียวหกเก้าเด้อพี่น้องสองตัวเม็ดเดียว หกเก้าเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคุณหญิงงามใจกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งงวดนี้คุณหญิงงามใจเพิ่นก็ให้ วิ่งที่หลักสี่เด้อพี่น้องเด้อ ชุดสองตัวก็ได้แก่สี่เจ็ด สี่สาม สามเจ็ด สี่แปด สี่เก้า และเก้าแปดเด้อพี่น้องต่อด้วยชุดสามตัวเพิ่นก็ได้ให้สามสี่เจ็ด สามสี่แปด สี่แปดเก้า และสามแปดเก้า สามตัวเม็ดเดียวเก้าสี่เจ็ด สองตัวเม็ดเดียวสี่เจ็ดจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดหนึ่งแล้วจ้ะรัฐบาลไทย สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งงวดนี้แอดหนึ่งเพิ่นก็ให้วิ่งบนหลักหาเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนหา ชุดสามตัวที่ให้ก็คือแปดห้าเก้า เก้าห้าแปด เจ็ดเก้าหก แปดหกเก้า และเจ็ดหกแปดจ้ะ ชุดสามตัวที่เน้นให้ก็คือแปดห้าเก้ากับแปดหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยสองตัวบนห้าแปด ห้าเก้า เก้าหก หกเก้าและหกแปดเน้นสองตัวบนห้าเก้าและหกเก้าจ้า ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างตรงนะจ๊ะก็ให้วิ่งที่ลักหาเช่นกันเนาะจ้ะล่างก็วิ่งหาคือกัน สองตัวล่างก็คือสามหก สามห้า สี่ห้าและสี่หกเน้นสามหกกับสามห้าจ้า ต่อด้วยโตฟันเจาะเน้นๆเนาะจ้ะวนก็คือแปดห้าเก้า สองโตห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อโตฟันเจาะเน้นๆแปดห้าเก้าและห้าเก้าล่างสามหกเด้อพี่น้องล่างเน้นให้สามหกเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดหนึ่งมักกับไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเด็กสุพรรณเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบธันวาคมงวดนี้ก็ฟันให้ที่หลักเจ็ดนะจ้ะฟันเจ็ด ต่อด้วยโตอัดเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งและเจ็ดศูนย์จ้ะ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งและเจ็ดศูนย์ สามตัวเม็ดเดียวให้สามเจ็ดสองจ้ะสามตัวเม็ดเดียวสามเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเด็กสุพรรณมักกับไปหาจัด lottery เด้อจ้ะ แค่ไปเบิงจุดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเพราะว่าสิเป็นแนวทางของ หนุ่มคูเมืองคุณหญิงงามใจแอดหนึ่งหรือว่าแนวทางเด็กสุพรรณแค่ไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการ เลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า